ใส่เลยลูก อืม เก่งจังเลย อ่ะทำยังไงดีคะลูก อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้
หาย
<laughs> หายเลย ใส่ได้ไหมคะ
แล้วก็
ใส่ได้ก็ ใส่ให้พ่อดูหน่อย อืม อึ๊บ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม อ่ะได้ไหมคะ ทำไมอ่ะ ขามันไม่ยอม ขามันไม่สามัคคีกับกางเกงอะคะลูก ได้ไหมลูก
ทำได้เดี๋ยว
มันนับอะไรอะคะ
หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า 10
โอ
เก่งมากมี 10 นิ้วใช่ไหม
้ โอ้ เออเอาแล้วกางเกงอะลูก
ใส่กางเกงให้เสร็จสิ ใส่สิ
โอ้ย
อะไรโอ๊ย
อืม
จะแล้ว
ใส่
แต่นี้ชอบ
อืม
แถว
อืม
โอ๊ยแล้ว
จักรแล้
พอ ชอบจักรยานจุ่ม
อืม
พอชอบจักรยานโอ๊ย ไอไปสิ
อ้าวกางเกงไงคะลูก ต้องให้พ่อช่วยไหมคะ
จะมากินแบบนี้
โอ้ย นี่เก่งที่สุดแล้วใช่ไหมคะแบบนี้เอาโพสอีกเอา
หยุด
เออยังไม่สำเร็จยังไม่สำเร็จ
หยุด หยุด
อืม โป๊ะแล้วลูก จะให้ใส่กางเกงแล้วทำไมเสื้อผ้าหลุดหมดเลยล่ะทีนี้
โอ๊ย หยุด หยุด